ฟังสองมุมสาวร้อง ครูปรีชา เบี้ยวค่าเช่าอีกฝ่ายยันทำตามสัญญาพร้อมสู้ชั้นศาล เจ้าของบ้านร้องครูปรีชาเช่าบ้านเปิดเป็นร้านอาหารพอหมดสัญญาย้ายออกไม่ยอมจ่ายค่าเช่าแถมค้างค่าไฟฟ้าจนถูกตัดไฟพยายามติดต่อขอเคลียร์แต่ไม่ยอมคุยด้วยด้านครูปรีชายืนยันทำตามสัญญาเช่าพร้อมสู้คดีในชั้นศาล วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางพิมลวรรณกลั่นผลรังอายุ 57 ปีว่านายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาเข้ามาขอเช่าบ้านเพื่อเปิดเป็นร้านอาหารแต่พอหมดสัญญากลับไม่ยอมจ่ายค่าเช่าแถมค้างค่าน้ำค่าไฟฟ้าจนถูกตัดไฟอีกทั้งสภาพบ้านก็ไม่เหมือนเดิม โดยนางพิมลวรรณเผยว่าครูปรีชามาติดต่อขอเช่าบ้านหลังที่ตนเองเคยอยู่อาศัย ในพื้นที่หมู่ 3 ต.ปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นบ้านสวนขนาดใหญ่เนื้อที่ 2 ไร่เศษโดยเริ่มทำสัญญาเช่ากันตั้งแต่ปี 2560 ในราคาเดือนละ 5,000 บาทแรกเริ่มทำสัญญากันครั้งละ 3 ปีซึ่งก็มีการต่อสัญญากันเรื่อยมากระทั่งเมื่อปี 66 ตนเห็นว่าการทำสัญญา 3 ปีนั้นนานเกินไปจึงเปลี่ยนมาทำสัญญาเช่าแบบปีต่อปีกระทั่งสัญญาเช่ามาหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับครูปรีชาและครูปรีชาขอเวลาย้ายของออกจากบ้านหลังดัง กล่าวจนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เมื่อครูปรีชาย้ายของออกไปและตนได้เข้ามาดูสภาพบ้านถึงกับตกใจเข่าแทบทรุดเนื่องจากบ้านชำรุดทรุดโทรมและสกปรก เริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าบ้านที่เคยเป็นลานจอดรถเนื้อที่กว้างขวาง ก็มีการมาขุดพื้นที่เพื่อทำเป็นบ่อปลาขนาดเล็กแต่พอครูปรีชาย้ายออกก็ไม่ได้นำดินมาถมกลับให้เป็นเหมือนเดิมแถมยังมีการนำเอาเศษ ขยะต่างๆมากองทิ้งไว้ในบ่อจนสกปรกพื้นที่ด้านข้างบ้านที่เคยเป็นพื้นที่เดินเล่นพักผ่อนก็ถูกขุดเพื่อทำเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่มีเศษใบไม้ซากกิ่งไม้แห้งมากองทิ้งไว้สภาพห้องครัวก็อยู่ในสภาพสกปรกคล้ายกับไม่เคยทำความสะอาดที่ดูดควันอีกทั้งห้องที่ตนขอแบ่งไว้หนึ่งห้องเพื่อเก็บทรัพย์สิน ที่ไม่ได้ขนออกไปก็ถูกงัดประตูจนพังและข้าวของที่อยู่ภายในห้องก็ถูกขนออกไปจนหมด นางพิมลวรรณอ้างด้วยว่านอกจากนี้ครูปรีชายังค้างค่าเช่าอีก1 เดือนรวมถึงยังค้างค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีก2 เดือนรวมเป็นจำนวนเงินกว่า 4,000 บาทจนถูกตัดไฟไปในที่สุดที่ผ่านมาตนพยายามติดต่อเพื่อขอพูดคุยกับครูปรีชาถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านและเรื่องของค่าไฟที่ค้างอยู่แต่ครูปรีชาก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดจนตนเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามขอให้ครูปรีชามาพูดคุยตกลงกับตนแต่ครูปรีชาก็ไม่ยอมมาอ้างติดธุระต่างๆทำให้ตนเองเครียดไม่รู้ จะหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะอยากให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น นางพิมลวรรณยอมรับด้วยว่าตอนที่ให้ครูปรีชาเช่าบ้านหลังดังกล่าวเพื่อเปิดเป็นร้านอาหารนั้นยอมให้เช่าด้วยความไว้ใจเพราะครูปรีชาพูดกับตนด้วยคำว่าเพื่อนทุกคำและรับปากว่าจะดูแลบ้านของตนอย่างดีแต่สุดท้ายเหมือนกันฝากแมวไว้กับปลาย่างบ้านของตนพังเสียหายครูปรีชาก็ไม่เคยออกมารับผิดชอบใดๆตนจึงอยากเรียกร้องให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบและมาเจรจาตกลงกับตนให้เรียบร้อย ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อหาครูปรีชาโดยครูอ้างว่าไม่อยู่ในพื้นที่เนื่องจากกำลังเดินทางไปติดต่อธุระที่กรุงเทพเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวทางครูปรีชายอมรับว่าได้มีการเช่าบ้านหลังดังกล่าวกับนางพิมลวรรณจริงแต่ตนเองไม่ได้ขโมยเอาทรัพย์สินของนางพิมลวรรณที่อยู่ในห้องดังกล่าวไปอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง อีกทั้งในสัญญาเช่าบ้านก็ไม่ได้มีระบุไว้ว่า นางพิมลวรรณเก็บรักษาทรัพย์สินรายการใดๆเอาไว้ในห้องดังกล่าว ส่วนเรื่องของสภาพบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมนั้นครูปรีชายืนยันว่าที่ผ่านมามีการซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่องแต่อยู่อาศัยมานานบ้านก็ต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ส่วนที่ไม่ยอมถมบ่อปลานั้นก็เป็นเพราะนางพิมลวรรณนำกุญแจมาล็อกประตูบ้านจนตนไม่สามารถเข้าไปดำเนินการใดๆได้ครูปรีชายังยืนยันอีกว่าไม่ได้ทำผิดสัญญาเช่าใดๆและหากนางพิมลวรรณจะแจ้งความดำเนินคดีกับตนตนเองก็พร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลและจะฟ้องนางพิมลวรรณกลับด้วย ขณะที่ Facebook ของครูปรีชาได้โพสต์ภาพและข้อความว่าระบุว่าร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชาได้ย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้ว